ข้าได้กินข้าได้กลิ่น
เออเมื่อกี้เพิ่งตดไปอ่ะ
ข้าได้กลิ่นอสูรไม่ใช่กลิ่นตดเจ้า
สามสอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานอะไรกันหรอ
แกไม่ต้องแพล่มเยอะดิ
เข้ามาเข้ามา ฉันก็เข้าอยู่
สนามใหม่เลยดีไหม เอฟ ซี บอกอยากเห็นสนามใหม่
โอ้ยฉันอัดเละหมดอ่ะบอกเลย
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งคุณโคโจชิโนบุเองนะครับ
แม่เจ้าตัวนี้อยู่กับสาว
เรียนพิเศษพวกเราก็ไม่พลาดที่จะเอาเบเบดมาด้วยใครมาถึงแล้วเอาเบเบดมาวางตรงนี้เลย อาชายมาวางตรงนี้เลย
ฮะคุณมีแข่งงานอะไรฮะ
ก็แข่งเบเบดไง
ตรงนี้เหรอเคยแข่งไปแล้วนะ
มีรางวัลด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
ไหนแล้วของรางวัลคืออะไร
เนี่ยถ้าใครชนะนะได้สนามใหม่ไปเลย
งั้นคุณก็เอามาให้ผมได้เลย
ทำไมอ่ะ
ผมชนะอยู่แล้ว
เหม็นอะไรก็ไม่รู้
กินอะไร
กินขี้ฟันคุณไงขี้โม้จริง
วันนี้ถ้ามีแข่งเบเบลดแล้วก็หนูนิดไม่แพ้แน่นอน หมายเลขสองหมายเลขสี่จะทำให้หนูนิดชนะ
ข้าได้กินข้าได้กลิ่น
เออเมื่อกี้เพิ่งตดไปอ่ะ
ข้าได้กลิ่นอสูรไม่ใช่กลิ่นตดเจ้า
มาเดี๋ยวหนูนิดถือให้
อย่าเพิ่งแกะล่ะข้าเพิ่งซื้อมาใหม่ ขอเปิดตัวก่อน ขอเปิดตัวก่อน ข้าคือโคโจชิโนบุ ข้าคือชิโนบุชิโนบุชิโนบุ
เฮ้ย
ข้าคือเสาหลักอะไรทายสิ
เสาหลัก เสาหลักอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เจ้าไม่เคยดูเหรอดาบพิฆาตอสูรน่ะ ข้าชื่ออะไรนะโคโจชิโนเลยนะ
ชิโนบุต
โนบุโอ้โห บูดเลยล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวข้าขอเก็บดาบก่อน
มันยังไม่เข้าฝัก
อ้าว ข้าได้กลิ่นอสูรจริงๆนะ มาจากเบเบดของเจ้าต้องโดนทำลายทิ้งซะ
เอ้าแล้วจะทำลายทำไมอ่ะของมันยังใช้ได้เนี่ย
เบเบดของเจ้าต้องถูกทำลายทิ้งซะเข้าใจไหม
เฮ้ยกล่องสวยอ่ะ
เจ้าไม่ได้ฟังที่ข้าพูดเลย ต้องถูกทำลายก่อน
มาสู้กันก่อนมาถ้าอย่างนั้นน่ะ
ได้
เดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม เฮ้ยจะแข่งไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็ขอถ่ายรูปก่อนสิ
ใครเนี่ยดักกี้มาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมาถ่ายรูปเล่นเนี่ย
นี่พวกเจ้าไม่รู้จักข้าเหรอ
หาใครคุณใครฮะ
ถ้าอยากจะรู้ว่าข้าเป็นใครอะนะขอยืนแป๊บหนึ่ง จำไว้นะเจ้าหนูขอเดินลงมาก่อน ข้าคือเสาหลักแมลง
อ๋อเสาหลักแมงละ
เสาหลักหมะแรง
อ๋อ นึกออกแล้วเสาหลักของแมลงเพลงของพี่ทาทายัง <coughs> แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์ ข้าได้กลิ่นอสูรโชยมาจากตรงนี้ขอเดินไปดูหน่อย นี่ไงอสูรเต็มเลยกล่องนี้ด้วย
อืมเป็นอสูรได้ไงอยากไปเวท
เออเลอะเทอะ เสาหลักแมลงจมูกดี
ถ้าเป็นกลิ่นของอสูรข้าจมูกดีเป็นพิเศษ
เฮ้ยอ้วนเสาหลักเผลอละแกะไปเวทของเขาเลยไหม
อืม
เฮ้ยแบ่งฉันตัวหนึ่งนะ
เอ้ย ไหนๆก็จะได้ปะทะกับพวกแกแล้วใช่ไหมขอแกะเลยดีกว่า เอฟ ซี ก็อยากเห็น ข้าขอวางโล่ก่อน
ดาบ
นั่นแหละหาไปหนึ่งกับ แกะแล้วนะ สนใจกันเหรอสนใจกันเหรอ
เดี๋ยวผมแกะให้นะครับคุณชื่ออะไรนะ
ชิโนบุ
อืมคุณชิโนบุเดี๋ยวผมแกะให้
แหมเจ้าตัวนี้เห็นสาวไม่ได้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
คุณไม่ต้องโง่สิครับเปิดนี่ออกมา
อ้าว โอ้โหตัวตึงเพียบเลยอะพร้อมปราบอสูรอย่างพวกเจ้า
ถ้าประกอบไม่เป็นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
แหมเจ้านี่
ประกาศรายชื่อเบเบดของข้าก่อน เต่าขนอง มังกรฟ้า พยัคฆ์ขาว หงแดง
หงแดงลิเวอร์พูลใช่ไหมรู้จัก
ใช่ทีมฟุตบอลน่ะตลกมากไหม ฉันจะอัดเบเบดอสูรแกให้กระจุย
อ้าวก็บอกว่าไม่ใช่อสูรไงกรีนมาลิงกิงกอง
อืมชื่อเบเบดของคุณแต่ละอาทิตย์ไม่ซ้ำกันเลยนะ
ตัวนี้ไงที่คุณร่วมจ่ายแต่คุณไม่ได้เล่นน่ะจำได้เปล่า
อ๋อผมจำได้แล้ว
เอาพร้อมนะเตรียมตัวสามสอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานอะไรกันหรอ
แกไม่ต้องแพร่มเยอะดิ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันได้กลิ่นอสูรจากตัวมันนะ
กลิ่นอสูรอะไรกลิ่นจากตัวมันเนี่ย
ฉันทาสารส้มแล้ว ปุ๊กกี้แกอย่ามาบูบี้ฉันนะฉันเนี่ยทาน้ำหอมหืมกลิ่นฟุ้งมันตั้งแต่ปากซอย
หายี่ห้ออะไร
ทิพรส
ถึงว่าป้าร้านขายผัดกะเพราอ่ะเขาบอกว่าน้ำปลาหาย
โอ้ยจะคุยอะไรนักหนามาแข่งคนอื่นเขาก็รอแข่งอยู่ พวกคุณสองตัวก็เตรียมตัว
สองคน ชนะได้อะไรอ่ะเจ้าอ้วน
นี่สนามแข่งกันใหม่
โอ้ยจะแข่งแล้ว
ต่อเนื่องมาแล้วนะสี่ตัวรวด
ฉันมีสองตัว
ก็แกเป็นอสูรไงซ่อนไว้อะ
โอ้ยฉันมีแค่สองตัวเนี่ย
มาเต่าขนองเตรียมตัว
เขียวมาลิงกิงกล่องลุย
สามสองหนึ่งโกชูด
มามา
ทำไมข้าวิ่งรอบเลยล่ะ
โอ้โหมาช่วยกันหน่อย โอ้โหมาชนกันหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยฉันชนะจ้า
ต้องเจอมังกรฟ้าจอมโหด
มาเจอกับแดงทรนง
อ่ะสามสองหนึ่งโกชุด
อ่าอุ้ย อ่าอุ้ย
ของเจ้าตัวแตกอ่ะ
เขียวมาลิงกิงกองยังไม่แพ้
หงแดงจัดไป
สามสองหนึ่งโกชุด
โอ้ยสูสีสูสี
เข้ามาเลยฉันไม่แพ้แกหรอก เข้ามาเลยฉันไม่แพ้แกหรอก เฮ้ย
โอ้ย อุ้ยเหมือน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 แกจะแพ้นะ
พยัคฆ์ขาวไปตบมัน
แกไม่มีทางชนะเขียวมะลิงกิงกองหรอก
สามสองหนึ่งโกชู
มามา เอาเอาแกหมุนทำไมล่ะ
เอาแกก็วิ่งเข้ามาเลย
ฉันรอแกอยู่จ้า
นี่ไงชนแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ฉันไม่สะเทือนหรอกฉันบอกเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขียวมะลิงกิงกองไร้พ่าย
อสูรตัวนี้มันเก่งเกินไปเอาตัวใหม่มาสิ
ผมเหรอ ได้
สี่เท่านั้นนะสี่
อืมอืมอืม อ้ายมาสี่คน
อสูรตัวนี้ติดร้องเพลงซะด้วย มังกรฟ้าไปจัดการมัน
ธนาโดวุ้นเส้นจัดการ
ที่เจอกี้ป่าไปอะนะ
อะไรโอ้ตอนไหนผมลืมแล้วธนาโดวุ้นเส้นจัดการมัน
มังกรฟ้าอย่ายอมแพ้
สามสองหนึ่งโกชู
มาชนชนชน
เฮ้ยมาแรงนะเฮ้ย เฮ้ยมาแรงนะเฮ้ย
เอ้ยผมชนะ ใหญ่แต่ตัวนี่ว่า
อย่าดูถูกหงแดงลุย
สามสองหนึ่งโกชู
อุ้ยชนแล้ว โอ้ย โอ้ยผมชนะ
โอ้
เฮ้ยบอกจะมาปราบอสูรกากจัด
เอออย่าดูถูกกันพยัคฆ์ขาวตะปบมัน
สามสองหนึ่งโกชู
อุ้ย อุ้ย ตัวกระจุยไปสิ เตาขนอง
เจอตัวนี้ของผมแดงสดชื่น
สามสองหนึ่งโกชู
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แรงนะแรง
เออผมชนะอีกแล้ว
ตรงนี้ฉันไม่ชอบเลยเปลี่ยนสถานที่ดีกว่า
เอ้ยแพ้แล้วอ้างอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันข้างบนฝากหยิบกล่องหยิบอะไรไปด้วยนะ ข้าคือโคโจชิโนบุเสาหลักแมลง
เราอสูรเขียนอย่างนี้ที่ไหน
อ่ะนี่อ่านว่าอะไร
อ่ะ
แล้วเนี่ย
ตัวโอ
อืมอะไร
ก็ตัวโอ
โอ้ยศูนย์อ่ะศูนย์
นี่มันตัวโอ
แกมานี่ดิเสื้อแดง
แกเรียกฉันแสดงฉันชื่อปุ๊กกี้
เปิดผ้าคลุมหน่อย
ไม่อ่ะ
เนี่ยสัญลักษณ์หน่วยพิฆาตอสูร
แกซื้อเสื้อสกรีนมาเหรอ
เฮ้ยมันต้องผ่านด่านทดสอบสุดท้ายนะถึงจะได้เสื้อตัวนี้มา แกคิดว่าชุดเนี้ยได้มาง่ายๆเหรอได้มาด้วยความภาคภูมิใจ
ก็ไม่ยากนะก็สั่งออนไลน์ก็ได้แล้วนะ
ใช่กดสั่งแล้วได้เลย อุ้ยแกปากดีเดี๋ยวแกเจอกับฉันก่อนเลยแกทำหน้างงเลย
ฉันงงคำว่าอสูรแกเนี่ย
แกไม่ต้องงงแกเรียนมาน้อย
เออตัวเนี้ยมันโง่อะไรประมาณนี้แหละ
เอ้ยอย่าบูบี้
เดี๋ยวฉันจะจัดให้แบบตึงๆเลยเพราะฉันคือโคโจบุกี้
เอ้ยแกไม่ใช่พี่น้องฉันมาใช้โคโจอะไร อสูรอย่างพวกแกนะเก่งจริงๆเลยกับการเล่นเบเบดอะ
โอ้ยพวกฉันเก่งทุกคนแหละโดยเฉพาะอสูรตัวข้างบนอะ
เฮ้ยฉันไม่ใช่อาหลูนเฮ้ยฉันเนี่ยเจ้าหญิงเมืองน้ำแข็ง
โอ้ยน้ำแข็งใสดีนายจังสัน
ปากดีนะแกปากดี
ฉันจะไม่ยอมแพ้อสูรอีกต่อไป
โอ้ยนี่แกก็หาว่าคนอื่นเป็นอสูรอยู่นั่น ไปส้มซองแสก
พยัคฆ์ขาว
สามสองหนึ่งโกชู
อุ้ยโอ้แกเข้ามาสิเข้ามาเข้ามา
เจ้าเข้ามาเลย ฉันก็เข้าอยู่ ฉันก็เข้าอยู่อุ้ย
ว้ายตัวแกกระเด็นแหละ เหลืองลู่ลมพัดมัน
เต่าขนองตบมัน
สามสองหนึ่งโกชู
ไม่กลัวแกหรอก
ข้าก็ไม่กลัวเจ้าหรอก
เข้ามาสิ
แกก็เข้ามาเลย
เหมือนแกจะแพ้
ฉันแพ้สองแล้วเหรอแกนี่มันเก่งจริงๆ
ฉันน่ะเก่งเรื่องเบเบดอยู่แล้วชนะทุกคน
หรอแหม
มาแดงธรรมดา
มังกรฟ้า
สามสองหนึ่งโกชูด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
รอบนี้ฉันไม่แพ้แกหรอก
ฉันก็จะไม่แพ้แกอ้าวแกแพ้แหละ เขียวมาลิงกิงกอง
เฮ้ยของฉัน
เขียวมาลองกองเกงก็ได้
หงแดงจัดมัน
สามสองหนึ่งโกชุด
มาแล้วฉันตีแกแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแกเข้ามาสิ
แกก็เข้ามาสิ
เฮ้ยฉันหมุน
เย้ชนะอีกแล้ว
ฉันว่าเบเบฉันอะใหญ่แต่ตัวพละกำลังไม่ถึงว่ะ
แล้วก็หันมามองฉันทำไมฉันไม่ได้ตัวใหญ่
อืมสนามใหม่เลยดีไหม เอฟ ซี บอกอยากเห็นสนามใหม่
ขอบคุณค่ะที่ให้เขาได้เล่นสนามใหม่
อ่ะใช่ไป
อ่ะ
เอาหยอกหยอกคุณโลกไปไป
แล้วดาบฉันเอามาเล่นทำไมอะฮะมือเหม็น
อืมสนามใหม่ไปเลยเนี่ยสีดำ
เฮ้ยคล้ายกับสนามเมื่อกี้เลย
จะไปคล้ายได้ไงเมื่อกี้สีน้ำเงิน
อสูรตัวนี้พูดไม่ดีเลยอะ
ใช่อสูรตัวนั้นมันพูดซีซัวไปเรื่อย
แหมพอเพื่อนใหม่มานี่พวกแกปากดีเลยนะฮะ
เฮ้ยฉันให้เป็นเพื่อนกับใคร
เหลือง yellow จัดการมัน
หงแดงลุย
สามสองหนึ่งโกชูด
แกเข้ามาเลย แกเข้ามาเลย
อ้าวฉันก็เข้าอยู่
เฮ้ยจี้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 
ไม่อย่าเพิ่งหยุดนะ
แกแพ้ฉันแน่อุ๊ย
ฉันไม่ยอมแพ้
อุ๊ย อุ๊ยแพ้แล้วอ่ะ
เมื่อกี้อ่อนให้นะ
ของจริงอ่ะแกจัดมาเลย
มังกรฟ้าจัดการมัน
น้องมันม่วงลุย
สามสองหนึ่งโกชูด
อุ๊ย อุ๊ย ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฟ้าน้ำใสสู้เขา
เต่าขนองกัดมัน
สามสองหนึ่งโกชูด
เฮ้ยรอบนี้ฉันมาแรงนะ
โอ้โห จะแค่ไหนกันเชียว
เอาแกแล้วลองเข้ามาดู
เฮ้ย
อสูรอย่างพวกแกแข็งแกร่งจริงๆเลย
พวกฉันอะไม่ได้แข็งแกร่งหรอก แต่ว่าดูดินางเป็ดกระจอกกระจอกแกยังแพ้เลย
ตัวสุดท้ายแพ้ไปเลยดีกว่ามั้ง
เฮ้ยยังไม่ได้แข่ง
ตัวสุดท้ายหวังว่าแกจะชนะนะ
พยัคฆ์ขาวความหวังของพี่
สีแดงแซงทางโค้งจัดไป
สามสองหนึ่งโกชู
แกเข้ามาดี
แกเข้ามาชนฉันเลย
แกจะหนีฉันทำไมล่ะ
แกนั่นแหละหนีฉัน
คุณนี่เกินไปนะจัดการคุณชิโนบุเนี่ยฮะเจอผมไหม
แหมเจ้านี่ออกตัวแทนสาว
ให้ผมจัดการให้ไหมครับ
คุณเป็นอสูรมาเจอกับฉันก่อน
เอาได้คุณพูดงี้เหรอ
โอ้ยสนามเนี้ยขอแข่งสามคนเลยได้เปล่า
นี่แกแพ้แล้วยังจะกล้าพูดอีกเหรอ
อะไรฉันยังไม่ได้แพ้
ปากดีก็ไปแข่งกับเขาด้วยสิ
แกท้าใครท้าฉันเหรอได้
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งคุณโคโจชิโนบุเองนะครับ
แม่เจ้าตัวนี้อยู่กับสาว
เดี๋ยวฉันอยู่กับแกก็แล้วกันแต่ทั้งที่ในใจฉันก็ไม่ได้อยากอยู่นะ
คิดว่าฉันอยากอยู่เหรอตรงเนี้ย
เหลือง yellow
เขียวมาเล่นกิงกอง
ชายกายศูนย์หนึ่ง
หงแดง
สามสองหนึ่ง go shoot
อ้าว อ้าว
เอาเจอผมหน่อยมา
ฉันยังอยู่
ผมก็ยังอยู่
โอ้ยโอ้ย ฉันชนะจ้ารอบแรกฉันชนะนะแข่งสี่รอบใช่เปล่า
ใช่
น้องมันม่วง
น้องเขียวมาลิงกิงกอง
ชายกายศูนย์หก
มังกรฟ้า
สามสองหนึ่ง go shoot
อุ้ย แกเข้ามาเลย
อุ้ยดูซิใครชนะ เอ้าผมยังอยู่ผมชนะ
น้องเขียวอาจจะหมดแรงแดงทรนงลุย
ฟ้าน้ำใสจัดไป
ชายกายศูนย์ห้าลุย
พยัคฆ์ขาวลุย
สามสองหนึ่ง go shoot
โอ้ยฉันอัดเละหมดอ่ะบอกเลย
เอามาสิ
อุ้ยฉันชนะอีกแล้วอ่ะ
บลูบุยบุย
แดงทรนง
ชายกายศูนย์แปด
เต่าขนองซิ่งไป
สามสองหนึ่งโกชุด
เฮ้ยเฮ้ยฉันยังอยู่
ฉันก็ยังอยู่
ฉันยังอยู่
ฉันก็ยังอยู่
อุ้ยฉันชนะจ้า
คุณนี่แพ้ประจำเลยนะครับ
คุณนี่ก็ตัวกระจุยเป็นประจำเลยนะคะ
ไม่ต้องพูด
ศึก Battle Royale ได้มาเจอกันแล้วใช่ไหมเจ้าอ้วน
ใช่ใช่ระดับบอสต้องมาเจอกัน
แต่คราวที่แล้วคุณแพ้ชนะ
อะไรแพ้ตอนไหน
ศึก King of the King รอบที่หนึ่งเล่นสี่รอบนะ
โอเค สามสองหนึ่งโกชุด
อ้าว อ้าวฉันยังอยู่นะจ๊ะ
ผมก็ยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วชนะ
รอบที่สองนะ
สามสองหนึ่งโกชุด
อ้าวฉันฉันฉันแตกแล้ว
เฮ้ยผมยังอยู่เฮ้ผมชนะ
รอบที่สามนะ
สามสองหนึ่งโกชุด
อ้าวเจอผมหน่อยมาผมยังอยู่ เย้ผมชนะ
King of the King รอบสุดท้ายนะ
สามสองหนึ่งโกชุด
ฉันชนะ
อสูรพวกนี้มันร้าย ตัวฉันแล้วก็ทนไม่ไหว ขอไปก่อนนะจ๊ะ บุยบุย
เฮ้ยหนีไปไหน King of the King ในวันนี้คือปุ๊กกี้
ชนะเหรอ
ไม่อะแล้วใครชนะบ้างอะ
ถ้าใครอยากให้มีคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้เลยนะครับ